หมอริทเผยภาพรอต่อคิวฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 เผยได้ตามเกณฑ์แพทยสภา ตามคิวไม่มี VVIP แน่นอน สถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดอย่างหนักในประเทศ บุคลากรทางการแพทย์ หมอและพยาบาลต่างทำงานกันอย่างหนักนะคะ ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับหมอริทนะคะ เรืองฤทธิ์นักร้องเสียงดีจากเวทีเดอะสตาร์ที่ได้จัดทำโครงการหมอริทช่วยโควิด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรอการรักษาแบบ Home Isolation ตลอดจนผู้ป่วยที่มีฐานะลำบากนะคะ ล่าสุดนะคะ หมอริทค่ะก็ได้อัพรูปของตัวเองนะคะทางด้านอินสตาแกรมค่ะ โดยเผยภาพของตัวเองนะคะกำลังนั่งรอคิว เพื่อที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โดยบอกว่าไม่มี VVIP แน่นอนทำตามเกณฑ์แพทยสภา และสำหรับการช่วยเหลือในช่วงโควิด -19 นี้นะคะ หมอริทก็เต็มที่สุดๆค่ะ ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ที่ต้องรักษาตัวเองอย่างเร่งด่วน เพื่อให้หายจากโรคร้ายนี้สำหรับหมอริทนะคะ หรือว่าเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือที่รู้จักกันดีนะคะในนามริทเดอะสตาร์ค่ะ ที่ปัจจุบันนะคะเจ้าตัวก็ได้เปลี่ยนคลินิกของตัวเอง กลายมาเป็นร้านจัดยาเพื่อผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ ซึ่งหมอริทนะคะก็ได้ลงมาร่วมทำโครงการหมอริทช่วยโควิด จัดยาที่จำเป็นต่อการรักษาเพื่อส่งต่อให้ผู้ป่วยโควิด -19 ที่รักษาตัวที่บ้านแบบฟรีๆ โดยยาเหล่านี้นะคะ ได้มาจากการบริจาคของผู้ที่มีจิตศรัทธา เพื่อส่งต่อให้ผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านแบบ Home Isolation โดยหมอริทนะคะก็ได้บอกว่า ตอนนี้ตนเองทีมแพทย์และทีม admit ได้ร่วมดูแลผู้ป่วยกว่าหมื่นเคสแล้ว พร้อมยังมีอีกว่าไม่ขอรับบริจาคเป็นเงิน แต่ขอรับบริจาคเป็นยา อุปกรณ์จำเป็นและอาหารเท่านั้น เพื่อแพ็คส่งต่อให้ผู้ป่วยที่กำลังรอรับความช่วยเหลืออยู่ และยังได้เผยคลิปนะคะที่หมอริทนั่งจัดยาด้วยตัวเองด้วยนะคะ หลายคนที่ติดตามค่ะต่างก็เข้ามาชื่นชมหมอริทและทีมแพทย์ ต่างเข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจกันมากมายเลยค่ะ
สำหรับหนึ่งคน
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ